เป็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับเกม Black Clover Mobile ที่ตอนนี้เนี่ยใกล้จะเปิดตัวให้เราได้เล่นกันแล้วเหลือแค่ประมาณ 5 วันเท่านั้นนะครับผมอดใจรอเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ แต่ว่าในส่วนของข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ยังคงมีมาเสิร์ฟให้เช่นกันนะครับ ทางด้านของคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงในเรื่องของรวมทุกข้อสงสัยเลยนะ ที่ใครหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ มาไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมที่ทำคลิปใหม่ ๆ ด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easy Card ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มีrefund แน่นอน 100%นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ Black Clover Mobile กับทางร้าน Easy Card เนี่ยฝากกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ ไปเริ่มกันที่ในส่วนของการเปิดกาชาก่อนก็แล้วกันนะครับ ข้อมูลอ้างอิงเนี่ยก็คือเซิร์ฟเวอร์แคนาดานะ ซึ่งเป็นของทาง Garena โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟที่เราจะได้เล่นเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับเซิร์ฟนี้นั่นแหละ ก็เลยอาจจะหยิบยกขึ้นมานำเสนอให้สักนิดหน่อยแล้วกันสำหรับในส่วนของการเปิดกาชาเนี่ยคำถามที่หลายคนถามนะครับ ก็คือ rate กาชาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างสำหรับผมผมมองว่าใน 200 roll เนี่ยถ้าดวงไม่ดีจริงๆ คือไม่ได้เลยครับ อันนี้คือเกลือแบบสุดๆเลยนะ แต่ผมเนี่ยได้อยู่มาประมาณ 1 ตัวด้วยกัน อันนี้ก็ได้ตัวชามี่ไปแล้วนะครับ ที่ผมเปิดได้นะ เป็นตัวเดียวเลยนะครับที่ได้มาตอนเปิดกาชาก่อนที่จะครบ 200 roll อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเปิดกาชานะครับ ก็น่าจะเป็นสายเติมจัดๆไปเลย อันนี้น่าจะดีกว่า ส่วนสายงบน้อยหรือว่าพวกสายฟรีเนี่ยอาจจะลำบากตรงนี้นิดนึงนะครับ ค่อยๆเก็บไป เพราะว่านี่ขนาดเป็นผู้เล่นมือใหม่นะ ก็เล่นมาได้แค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง แต่ดูจากการเปิดกาชาแล้วเนี่ยยังไม่ถึง 200 roll ในการันตีแรกเลยครับ ส่วนที่เราโฟกัสที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นการันตีอะไรพวกนี้ซะมากกว่าที่มาอยู่นอกตู้พวก limited นะ ถ้าใครที่เป็นสายงบน้อยหรือสายฟรีเนี่ยก็โฟกัสตรงนี้ไว้นิดนึงแล้วกัน และเรื่องต่อไปนะครับก็คือในส่วนของเรื่องทีมในการเล่นนั่นเอง ทีมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ย3สีด้วยกันนะ จะมีสีแดง สีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับ ที่คนนิยมใช้กันหลักๆเลยเนี่ยก็คงจะเป็นสีฟ้านั่นแหละ เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยสามารถลง dungeon ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถลง dungeon อุปกรณ์ที่มันเพิ่มความเร็ว เพิ่ม ATK แล้วก็เพิ่ม DEF ให้นะครับ ซึ่ง 3 ชิ้นนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ในช่วงแรกก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมสีฟ้าควรทำมากที่สุดนะครับ เพราะว่าทีมสีฟ้าเนี่ยจะชนะทางด้านของทีมสีแดงนะ เนื่องจากว่า dungeon ตรงนี้นะครับที่เป็นสีแดงเนี่ยตัวฝั่งศัตรูหรือว่า monster เนี่ยจะเป็นสีแดงหมดเลยเห็นไหมเราก็มีโอกาสที่จะสามารถขยับในเรื่องของ dungeon เนี่ยตามเวลไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นเวล9เวล10 11 อย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าค่าพลังเราจะ130,000 140,000แล้วกัน ก็สามารถที่จะผ่าน150,000ไปได้อะไรทำนองนี้แหละครับ มันช่วยเพิ่มในเรื่องของความสามารถให้ถ้าเกิดว่าเราชนะทางกันนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปเปลี่ยนเรื่องของตัวละครต่างๆเอาก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นสายอื่นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของระบบเกมเนี่ยมันมีให้เราได้เล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกครับนอกจาก dungeon ที่เราต้องมาหากันเห็นปะมันก็จะมีของให้หาบางส่วนเท่านั้นเองสิ่งที่เราได้เนี่ยพอเราเวลตันปุ๊บนะครับมันอาจจะใช้เวลาสักพักนึงแหละแต่ว่าพอถึงเวลาจริงเดี๋ยวมันก็ตันนะครับผมส่วนดันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการฟาร์ม EXP ทั่วไปครับยิ่งเวลเยอะ EXP ที่ได้เนี่ยก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ก็เป็นชิ้นส่วนในการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งใส่ให้กับตัวละครอะไรพวกนี้ก็จะมีให้นะครับก็ตามเวลเหมือนกันเห็นปะก็เลือกเอาพวกสาย damage อะไรทั่วไปนั่นแหละและอีกอันหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของ Talent นะครับ Talent นี่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะอาจจะต้องรอเวลหรือผ่าน quest ไปก่อนแล้วก็จะมีตรงนี้ครับในการฟาร์มตาม map มันจะมีบอกนะว่าอยู่ world ไหนอยู่โลกไหนบ้าง1 2 3แล้วก็ต้องเคลียร์ dungeon ตาม map ให้ครบนะครับเนี่ย dungeon ตาม map ก็จะมีให้เห็นอยู่ประมาณนี้เนี่ยพอกดเข้าไปปุ๊บก็จะมีดาวขึ้นมาแล้วก็จะมีบอกว่าเราได้อะไรบ้างนะครับถ้าเราเคลียร์ครบหมดแล้วก็ถ้าจะเคลียร์ก็ตามเลเวลครับดูค่าพลังเลยมันสูงมากเลยครับประมาณ100,000นั่นแหละในช่วงของโลกแรกอะนะ หลังจากนั้นก็พยายามฟาร์มหาของทั่วไปครับเนี่ยมันจะมีให้เก็บมันจะมีรูปมือขึ้นมานะถ้าเราเดินไปชนอะไรนู่นนั่นนี่แล้วไปเห็นปุ๊บเนี่ยก็พยายามเก็บได้เช่นแบบเนี้ยเห็นไหมมันก็จะได้ในส่วนของของรางวัลด้วยนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ว่ามันครบหรือยังเราขาดอะไรไปบ้างนะครับมันจะมีบอกหมดเลยและสุดท้ายของ Challenge ก็คือ Memory Hall Memory Hall เนี่ยเอาไว้ลงหาพวกของ Up Rank นะครับก็คือเป็นระดับ UR LR ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีอันล่างสุดก็จะเป็นในส่วนของพวกการ์ดที่เป็นระดับ SR ถ้าเกิดว่าใครที่เปิดแล้วไม่ค่อยได้การ์ดเนี่ยมาฟาร์มตรงนี้เอาก็ได้อันนี้ก็อยู่ใน chapter ที่3นะมันมีหลาย chapter นะครับไม่ได้มีแค่ chapter เดียวเนี่ยเราสามารถหาอย่างอื่นพวกนี้เสริมมาด้วยได้ต่อไปก็จะมีในส่วนของ Limited Challenge นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีเยอะแบบนี้หรือเปล่านะในช่วงแรกอ่ะแต่ที่มีแน่ๆคือ Special Mode ครับก็จะเป็นในส่วนของการไต่หอนั่นแหละมันจะมีหอมาให้เราไต่ตามค่าพลังของเราครับทุกๆ5ด่านเนี่ยก็จะได้ของรางวัลในการเลื่อนขั้นความสัมพันธ์ด้วยนะครับ1ชิ้น30นี่ก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามด่านไปนะครับก็มาลงด้วยแล้วกัน แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกของเพิ่ม EXP อันนี้ก็ตามด่านเหมือนกันครับมันจะมีค่าพลังบอกนะสูงสุดเนี่ยอยู่ที่190,000นะครับตอนนี้เนี่ยแล้วมันก็จะมีบอกนะว่าด่านไหนได้ของรางวัลอะไรบ้างนะครับพยายามมาลงให้ครบมันจะมีบอกด้านบนหัวนะว่า reset อีกประมาณกี่นาทีเนี่ยลงได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่1ครั้งต่อวันเท่านั้นอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Arena นี่คือเหมาะสำหรับสาย PVP และใครจะ PVP ก็มาดูในเรื่องของของรางวัลด้วยนะครับถ้าเกิดเราขึ้นขั้นเป็น Challenger แล้วเนี่ยเราจะอยู่ในชนชั้นสูงแล้วก็คือจะโดดขึ้นมาในส่วนของ Upper League แทนเนี่ยแล้วก็จะมีของรางวัลตามที่บอกนะครับมันจะได้ของเยอะพยายามมาลงเล่นกันด้วยนะจะได้อัพขั้นไปสูงๆนะครับและก็หมดเรียบร้อยนะครับในส่วนของระบบเกมเห็นไหมมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยว่างเนี่ยมาปล่อยบอทหรือฟาร์มอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานหรอกครับสำหรับเกมเกมนี้นะใช้เวลาแป๊บเดียวเองเราก็สามารถเคลียร์คอนเทนต์ได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วกันนะครับว่าจะจัดทีมประมาณไหนสำหรับการลงทีมนะผมก็จะแนะนำเป็นทีมสีฟ้าสำหรับผู้เล่นมือใหม่เบื้องต้นไปก่อนแล้วกันแล้วก็อีกเรื่องนึงที่หลายคนเนี่ยมักจะถามกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเล่นกับเพื่อนได้ไหม นิยามของการเล่นกับเพื่อนในเกมนี้ ซึ่งเอาตรงแล้วเกมนี้เป็นเกม Turn-based นะครับ ไม่ใช่ MMO นะ มันก็อาจจะไม่มีตัวละครของใครของมันนะครับ ก็จะมีแค่เป็นทีมของใครของมันไปเลย ถ้าการที่จะเล่นกับเพื่อนได้ในเกมนี้ก็คงจะมีในส่วนของการกดใช้งานสำหรับตัวเพื่อนนั่นแหละครับ สมมุติว่าเราต้องการจะเลือกตัวละครสักตัวหนึ่งที่แบบเอามาช่วยทีมได้อย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาตัวละครของเพื่อนเนี่ยมาลงไว้1ตัวเพื่อที่เราสามารถเคลียร์คอนเทนต์แล้วก็ผ่านคอนเทนต์อะไรพวกนี้ได้ ในกรณีที่เราสู้ไม่ไหวนะ สามารถสับเปลี่ยนได้เลยครับ แต่การใช้งานเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของใบ cover ตรงนี้ด้วย 7 ใบด้วยกันนะ อันนี้ก็ลองเช็คดูดีๆแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่เป็นระบบกิลนะ ระบบกิลเนี่ยเราก็สามารถมีเพื่อนเข้ามาพูดคุยแล้วก็ทำ quest guild อะไรพวกนี้ได้นะครับ การ donate guild หรือว่าการทำ mission ของกิลเนี่ย อันนี้ก็จะเข้าแกร็บในส่วนของการหาเพื่อนด้วยเหมือนกันนะ บางทีก็อยากจะคุยไลน์กลุ่มหรือว่า Discord อะไรพวกเนี้ยก็ยังมีในส่วนนี้ด้วย มันมีในส่วนของการแข่งขันด้วยนะครับ อย่างเช่นการ battle ของแต่ละทีมไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อเอาอันดับกิลให้โหดๆนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะมีให้เล่นตั้งแต่แรกหรือเปล่า ถ้ามีเลยเนี่ยก็น่าจะเอาเรื่องเอาราวเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มีกิลระดับ top อยู่แล้วนะ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงสำหรับคนที่เป็นสายเติมนะครับว่าตัวเกมเนี่ยใช้ในเรื่องของค่าเงินเติมเนี่ยแพงแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่สามารถตอบได้นะ เพราะว่าดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยมันเป็นของแคนาดาไงตัว US อันเนี้ยครับเราก็อ้างอิงได้บ้างไหมเหรอมันก็นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของที่น่าสนใจก็จะเป็นพวกแพ็ครายเดือนนี่แหละ ส่วนในพวก Black Crystal หรือว่าอะไรพวกนี้มันไม่ให้ของสมน้ำหน้าคุณมาเนี่ยก็ยังไม่ต้องไปซื้อไปอะไรมันก็ได้นะครับ พยายามเก็บแพ็คที่มันเป็น Limited Time หรือว่า Hot New อะไรพวกเนี้ย อย่างเงี้ยน่าจะดีกว่ามันจะคุ้มสำหรับเราที่สุดนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่นะ อันนี้คือทั้งสายงบน้อยแล้วก็สายเติมเลยนะ แนะนำเป็นพวก Season Update แพ็คอะไรพวกเนี้ยดีที่สุดแล้วครับ และต่อไปนะครับ เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วมั้งครับ เอาแบบว่าคร่าวๆแล้วกันนะ ที่หลายคนสงสัยกันเนี่ยก็คงจะเป็นในส่วนของตัวละครนี่แหละครับ ว่าตัวละครเนี่ยมันอัพดาวตันกับ0ดาวหรือว่า1ดาว2ดาวแบบไม่มีการ์ดเนี่ยแบบไหนเนี่ยมันดีกว่ากันนะ ซึ่งถ้าเอาตามตรงแล้วสำหรับผมนะครับ การที่เราไม่มีดาวเนี่ยมันก็พอเล่นได้แล้วนะ แต่ว่ามันอาจจะต้องเสริมในเรื่องของการ์ดสักนิดนึงครับ อันนี้คือเอาการ์ดที่เข้าแก๊ปกับตัวของมันนะ ก็คือการ์ดของตัวละครนั้นๆไปเลยครับ มันน่าจะช่วยเพิ่มในเรื่องของ damage ได้ดีขึ้น โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสดาวก็ได้ แต่ดาวเนี่ยสำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อยเนี่ย มันก็มีวิธีในการเพิ่มอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือในส่วนของการใช้เจ้าตัวนี้ ตัวนี้มันได้จากไหนบ้างอ่ะ กดเข้าไปดูเลย มันก็ได้ในส่วนของพวก Advanced Mission นะครับ เนี่ยเห็นปะก็จะมีอยู่แค่ชิ้นเดียวที่เราจะได้นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของต่อซีซั่นแหละครับ เผลอๆเนี่ย มากสุดก็น่าจะได้แค่ประมาณ 2 ชิ้น อันนี้ยังไม่ได้รวมในส่วนของ Quest Magna ด้วยนะครับ ก็จะได้อีกชิ้นหนึ่งเห็นปะเราก็อาจจะอัพดาวจากส่วนตรงเนี้ยได้ แต่ถ้าเกิดถามว่าไม่มีดาวเนี่ยยังเล่นได้ดีอยู่ไหม ผมก็มองว่ามันก็ยังคงไหลต่อได้เรื่อยๆครับ เพราะว่าเราสามารถอัปเกรดจาก Talent ได้ หรือว่าจากการเพิ่มเกียร์ได้นะครับ ช่วยให้ตัวละครของเราเนี่ยมี damage มากขึ้น ในส่วนของพวกนี้เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ